ปกติสีของดาบจะบอกว่าตัวเองเหมาะสมกับปราณอะไร เช่น สีฟ้าเหมาะกับปราณวารี สีเหลืองเหมาะกับปราณอัศนี สีขาวเหมาะกับปราณหมอก เอาง่ายๆคือทุกสีมันมีข้อมูลหมดนะครับว่าเหมาะกับปราณอะไร ยกเว้นแค่สีดำที่ทางหน่วยมีข้อมูลกับมันน้อยมากๆ แล้วนอกจากหลักๆที่เราเห็นกันแล้วจริงๆมันยังมีสีพิเศษอีกสีหนึ่งนะครับที่ถ้าผู้ใช้ทำตามเงื่อนไขบางอย่างสำเร็จ ไม่ว่าพื้นฐานของดาบเขาจะเป็นสีอะไรก็ตาม มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงที่ดูสว่างๆหน่อย ซึ่งอันนี้ผมขอเรียกมันว่าโหมดพิเศษละกันนะครับ เพราะดาบทุกสีสามารถเปลี่ยนเป็นสีนี้ได้ และพอเลิกใช้ดาบก็จะกลับไปเป็นสีปกติ ผู้ใช้โหมดนี้คนแรกคือโยริจิ ปกติดาบของโยริจิจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่โยริจิกำลังจะต่อสู้ ดาบก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีแดง แล้วก็กลับไปเป็นสีดำหลังสู้เสร็จ ดาบที่อยู่ในโหมดนี้จะร้อนมากๆ อารมณ์ประมาณดาบชุบแสงอาทิตย์แหละนะ มันเลยทำให้ชิ้นส่วนของอสูรที่โดนดาบสีแดงฟันเข้าไปไม่ว่าจะส่วนไหนก็ตาม ส่วนนั้นๆจะไม่สามารถฮิลได้แบบปกติ ก็คือจะฮิลช้าลงมากๆ หรือว่าบางทีก็ฮิลไม่ได้เลย พวกอสูรยังบอกเองเลยนะครับว่าความรู้สึกที่โดนฟันมันเหมือนกับการโดนแสงอาทิตย์เผาเลย คืออย่างรอยแผลที่มุซันโดนโยริจิฟันเองก็ยังฮิลไม่ได้ถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม